สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้ก็รอดูแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ค่ะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ราคาทองคำนะคะ เมื่อเช้าวันนี้แกว่งตัวในกรอบแคบค่ะ แต่มีการอ่อนตัวลงมาหลังจากที่ไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ทั้งนี้เนื่องจากนะคะ นักลงทุนชะลอการลงทุนก่อนผลการประชุมเฟดที่จะมีขึ้นในกลางสัปดาห์นี้นะคะ รวมไปถึงการขายออกมานะคะ เนื่องจากว่ายังมีแรงกดดันจากการที่ประเทศอินเดียนะคะ มีการจำกัดการนำเข้า ทองคำก็ทำให้ปริมาณการซื้อขายในตลาด physical เนี่ยลดน้อยลงไป แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับทางการเมืองในภูมิภาคตะวันออกที่สหรัฐจะมีการเข้าแทรกแซงในสงครามกลางเมืองของซีเรียนั้นนะคะ อาจจะมีแรงหนุนทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีปัจจัยบวกหรือลบอย่างชัดเจน อาจจะต้องรอดูนะคะ เกี่ยวกับการประชุมของเฟดในช่วงกลางสัปดาห์นี้ก็คือวันอังคารและก็วันพุธนี้นะคะ ว่าจะมีผลอย่างไร อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้ค่อนข้างมากนะคะในช่วงกลางสัปดาห์ ทีนี้ในคืนวันนี้มีดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตและดัชนีตลาดบ้านนะคะ เดือนมิถุนายนที่ประกาศออกมา มีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ตรงจุดนี้เองอาจจะเป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำได้ในคืนนี้ก็ต้องติดตามดูว่าจะเป็นผลอย่างไรค่ะ สำหรับถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคก็จะเห็นชัดเจนนะคะ ว่าหลังจากที่ราคาทองคำเมื่อเช้าวันนี้ขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ไม่สามารถผ่านไปได้ ก็มีการอ่อนตัวลงมาค่ะ ทีนี้ยังชะลอตัวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก นะคะ เนื่องจากว่าเป็นฐานรับสำคัญเดิมนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้ามีการหลุดบริเวณนี้อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาที่ฐานรับใหม่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง นะคะ ซึ่งเป็น เส้นของ Up Trend Line นะคะ ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยอาจจะมีแนวโน้ม rebound กลับขึ้นไปเคลื่อนไหวในกรอบสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง แนวโน้มนะคะ จะเป็นเชิงลบมากขึ้น แต่ยังมีฐานรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ทีนี้ในช่วงวันนี้อาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะคะ ดังนั้น trading กันในกรอบกันไปก่อนนะคะ โดยวันนี้ให้แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง และ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ขณะที่แนวรับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง และ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ